โอ้ยเค็มเค็มเหลือเกินเค็มปีอีลีเดอร์เค็มจนจะเป็นโรคไตอยู่แล้วเปิด gacha ที่ไรก็เกลือตลอดมาล้างความเค็มกับเจ๊น้ำดีกว่าเจ๊น้ำการค้าเติมเหรียญแมวราคาพิเศษเติมสะดวกเติมปลอดภัยเติมไวแบบ high speed แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะสนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยจ้า แม่มาสักทีนะ gacha ที่รอคอยนะเพิ่ม cri เพิ่ม crit damage นะโอ้โห status อย่างสวยเลยนะฮะ มา เปิดเอ้ยไม่ใช่เปิด gacha กันดีกว่านะครับ อ่าดู status หน่อยสิ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย แล้ว cri ไปไหนอะ cri damage หายไปไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยว cri damage หายไปไหนวะ เอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับท่านผู้ชมนะฮะ มัน nerf อีกแล้วนะฮะโอ้โหความฝันพังทลายเลยนะ ถ้าไม่ nerf คือไม่ใช่ global จริงๆนะชุดนี้ก็โห เพิ่ม damage ตี formless และเพิ่มแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ โอ้โดย damage formless เบาลง move speed บวกสอง offset บวกสอง strength index สาม พี เอ ที เค อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แม่ผิดหวังจริงนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะจาก Messenger เป็น Carrier นะฮะ เออมีการเลี่ยงบาลีสักนิดนึงด้วยนะฮะอ่ะชุดนี้ ก็ status แบบนี้ข้ามแน่นอนนะสำหรับผมนะฮะ เดี๋ยวไปดูชิ้นอื่นดีกว่านะว่า มันจะ nerf เหมือนกันหรือเปล่านะฮะ ในส่วนของหมวกเนี่ยคือมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้การโจมตีระยะไกลแปลงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะและไม่มี cooldown ด้วยนะตรงนี้โอ้โห แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูกันว่า status เวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงนะครับโอ้ได้ พี เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ พี เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ luck dex สามแค่นั้นเอง แล้วออฟพิเศษหายไปไหนนะฮะโอ้โห nerf ทั้งชุด nerf ทั้งหมวกเลยนะ โอ้แบบว่า คือคุณ nerf หนักไปหรือเปล่านะ luck ห้าก็เหลือ luck สามด้วยนะอันนี้โอ้ แปลว่า ตู้นี้ ไม่เหมาะสำหรับการสุ่มอย่างยิ่งเลยนะ ผิดหวังมากกลายเป็นว่าโอ้โหชุดที่ หมวกที่มันเจ๋งๆอ่ะเอาออฟออกไปเฉยเลยอ่ะดูชิ้นอื่นอีกนะฮะ ในส่วนของหน้านะครับ Strength Index อย่างละสี่แล้วก็โจมตี Undead แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะลด damage จากการโจมตีจากเผ่า Undead เนี่ยลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูกันนะครับว่าแว่นเนี่ย เหลือเท่าไหร่ กลายเป็น formless กลายเป็น formless เฉยเลยนะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองด้วยนะ แล้วก็ลดการโจมตีจากเผ่า formless สามเปอร์เซ็นต์ นะโห ก็ nerf ทุกส่วนเลยอะ อ่ะเหลือไอ้หลังอันนี้มาดูกันว่า จะโดน nerf หรือเปล่านะฮะ นี่ครับ เจาะเกราะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ cri อีกเท่าไหร่เนี่ย cri อีก สองเปอร์เซ็นต์ Move Speed สอง Attack Speed สอง แล้วก็ถ้าบวก สิบสอง ได้ โจมตีกายภาพแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ P damage สามเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะมาดูกันว่า จะเหลืออะไรเท่าไหร่นะฮะ มีเจาะเกราะนะครับเอา cri damage ออกไปกลายเป็นลด cooldown สองเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม Move Speed มา สองเปอร์เซ็นต์ แทนนะ มี เอ็ม บี ดี เค แถมมาให้ ยี่สิบห้า ด้วยนะฮะโอ้โหปลอบใจนะกลายเป็นของสายเวทเฉยเลยนะฮะ โอ้โห ความหวังพังทลายเลยนะฝันสลายเลยทีเดียวสำหรับ gacha เซตนี้ก็ ผมคงไม่สุ่มนะฮะก็ตู้นี้ผมคงข้ามเลยก็ถือว่าเป็นการดองตั๋วนะฮะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีก นะชุดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งคือวันที่เจ็ดเดือนเก้านะครับวันที่เจ็ดเดือนเก้าตอนตีห้านะฮะ มาดูกันว่า ชุดอะไรจะมานะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับถ้ามีข่าวหลุดออกมาก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะแล้วดูว่าชุดต่อไปเนี่ยจะ nerf หนักแบบนี้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ